เบอร์1เบอร์1
เบอร์1คนนี้ วอนน้องพี่ช่วยกันแลมอง เลือกเบอร์1พบง่ายใช้คล่อง แถมอยู่ติดพื้นที่ คนมีความรู้มีประสบการณ์ทำงานดี
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมู่ที่1บ้านของไก่เถื่อนอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วที่เคารพรักทุกท่านวันอังคารที่3ธันวาคมนี้ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องหมู่ที่1บ้านของไก่เถื่อนเตรียมออกไปเลือกตั้งไปเลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1คนใหม่
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิต
เข้าถึงพึ่งได้โปร่งใสเป็นธรรมพร้อมรับใช้ประชาชนและพัฒนาหมู่บ้านของเรานางสาวสุรางชื่นใจหรืออ้อยเบอร์1พร้อมทีมงานนายสุพลกงทองนายประกรณ์ทองศรีนายภูนศักดิ์ศรีสมพงศ์พบง่ายใช้คล่องตั้งใจพัฒนาอยากเห็นหมู่บ้านของเราพัฒนาโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนโปรดเลือกนางสาวสุรางชื่นใจหรืออ้อยเบอร์1เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1บ้านของไก่เถื่อนคนใหม่โปรดกาเบอร์1กาเบอร์1เบอร์1นางสาวสุรางชื่นใจหรืออ้อยเบอร์1ขออาสาขอโอกาสรับใช้พี่น้องโปรดเลือกนางสาวสุรางชื่นใจหรืออ้อยเบอร์1เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1คนใหม่นางสาวสุรางชื่นใจหรืออ้อยเบอร์1พร้อมทีมงานนายสุพลกงทองนายประกรณ์ทองศรีนายภูนศักดิ์ศรีสมพงศ์โปรดกาเบอร์1กาเบอร์1เบอร์1
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจ ของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอย
วันอังคารที่ 3 ธันวาคมนี้ เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น พี่น้องพร้อมใจเข้าคูหากาเบอร์1กาเบอร์1โปรดไว้วางใจและให้โอกาสนางสาวสุรางชื่นใจหรืออ้อยเบอร์1เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านของไก่เถื่อนคนใหม่กาเบอร์1กาเบอร์1เบอร์1นางสาวสุรางชื่นใจหรืออ้อยเบอร์1พร้อมทีมงานนายสุพลกงทองนายประกรณ์ทองศรีนายภูนศักดิ์ศรีสมพงศ์โปรดเลือกนางสาวสุรางชื่นใจหรืออ้อยเบอร์1กาเบอร์1กาเบอร์1เบอร์1
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันปีโป
วันเวลาเปลี่ยนแต่ความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงไม่เคยเปลี่ยนนางสาวสุรางชื่นใจหรืออ้อยเบอร์1เข้าถึงพึ่งได้โปร่งใสเป็นธรรมพร้อมรับใช้ประชาชนพร้อมอุทิศตนทุ่มเทการทำงานเพื่อรับใช้พี่น้องคนบ้านเราวันอังคารที่ 3 ธันวาคมนี้โปรดเลือกนางสาวสุรางชื่นใจหรืออ้อยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1บ้านของไก่เถื่อนคนใหม่โปรดกาเบอร์1กาเบอร์1เบอร์ 1
จะเลือกใครก็ต้องดูให้ดีเลือกเบอร์หนึ่งเข้าที่ได้คนดีดังว่า เลือกผู้ใหญ่เดินเข้าคูหาเบอร์หนึ่งนะจ๊ะนะช่วยกันเลือก
นางสาวสุรางชื่นใจหรืออ้อยเบอร์1คนติดดินเข้าถึงพึ่งได้โปร่งใสเป็นธรรมพร้อมรับใช้ประชาชนนางสาวสุรางชื่นใจหรืออ้อยเบอร์1พร้อมประสานการทำงานร่วมกับหน่วยงานราชการต่างๆเพื่อนำพาความเจริญก้าวหน้ามาสู่หมู่บ้านของเราวันอังคารที่ 3 ธันวาคมนี้โปรดเลือก นางสาวสุรางชื่นใจหรืออ้อยเบอร์1เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1บ้านของไก่เถื่อนคนใหม่โปรดกาเบอร์1กาเบอร์1เบอร์1
จะเลือกใครก็ต้องดูให้ดีเลือกเบอร์หนึ่งเข้าที่ได้คนดีดังว่า เลือกผู้ใหญ่เดินเข้าคูหาเบอร์หนึ่งนะจ๊ะนะช่วยกันเลือก
พี่น้องที่เคารพรักอนาคตหมู่บ้านของเราอยู่ในมือของท่านวันอังคารที่ 3 ธันวาคมนี้จะเป็นวันที่พี่น้องจะได้ตัดสินใจอีกครั้งโปรดออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปช่วยกันเลือกคนทำงานเลือกความหวังของคนบ้านเราโปรดกาเบอร์1กาเบอร์1 เลือกผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ขอฝากชื่อนี้ไว้ในหัวใจของพี่น้อง นางสาวสุรางค์ ชื่นใจ หรืออ้อย เบอร์ 1 พร้อมทีมงาน นายสุพล กงทอง นายประกรณ์ ทองศรี นายพูนศักดิ์ ศรีสมพงษ์ โปรดเลือก นางสาวสุรางค์ ชื่นใจ หรืออ้อย เบอร์ 1 เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านของไก่เถื่อนคนใหม่ โปรดกาเบอร์ 1 กาเบอร์ 1 เบอร์ 1
หนึ่งนวลน้อง ขอจองดังว่า เราไปช่วยกันกา ต้องกาให้ เลือกเบอร์ 1 เมื่อถึงคนพึ่งได้ มีความตั้งใจอยากรับใช้บ้านเรา ทุกหมู่บ้านละช่วยกันน้องพี่ เลือกคนดีนะ ไม่มีทำเอา เลือกเบอร์ 1 ละช่วยกันเหมือนเก่า